สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้ครับบอยนำรถยนต์ Next Gen Everest นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดพัน บาทนะครับมารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับอันนี้นะครับจะเป็น อันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับแล้วก็ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้หก สปีดนะครับ คันนี้นะครับทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับก็คือตัวนี้นะครับบอยทำการเปลี่ยนชุดแต่ง ข้างหน้าใหม่นะครับเป็นชุดแต่งแบบ Raptor เลยนะครับก็ใส่กระจังหน้าสีดำด้านนะครับแล้วก็ชุดกันชนเนี่ยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับ ตัวรถเองนะครับก็จะมีในส่วนของกล้องด้านหน้านะครับ มาให้นะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็ จะฝังอยู่ตรง โลโก้นะครับแบบนี้ ตัวรถเองนะครับก็จะมีในส่วนของไฟวิ่งกลางวัน แอล อี ดี นะครับแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี นะตัวรถนะครับอันนี้บอกให้ดูมุมกว้างนะนะครับว่าสวยงามขนาดไหนนะอันนี้นะครับเป็นสีดำแล้วก็ใส่ชุดแต่งนะจะออกเป็นโซน ดำด้านนะครับคิ้วล้อนะครับจะรับกับชุด อของ กันชนหน้านะครับจะเป็นคำเป็นสีดำด้านนะครับแล้วก็คันนี้นะครับมาทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะล้อแม็กนะครับเป็นของ Oasis นะนะครับก็ ใส่คู่กับยาง ยางเนี่ยขนาด สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับแล้วก็ตัวตัวแม็กเนี่ยจะมีออฟเซ็ตนิดๆนะครับแบบนี้เลยนะครับ ตัวรถนะครับด้านข้างเองนะก็จะมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี ครับตรงที่กระจกมองข้างให้แบบนี้นะครับแล้วก็ตัว มือเปิดนะครับจะมี keyless นะแบบนี้อ่ะดูด้านในกันนิดนึงนะครับด้านในเนี่ยจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับเบาะไฟฟ้าแบบนี้นะแล้วก็ตัว ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะครับพร้อมกับตัวปรับ สูงต่ำของไฟนะครับแบบนี้ครับมีไฟตัดหมอกให้นะครับมี cruise control ให้นะครับกุญแจ push start นะ เบรกมือไฟฟ้านะครับอ่าแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงนะครับ เบาะหนังอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยจะมีราวหลังคานะครับเป็นสีดำนะครับตอนนี้มาติดกันสาดเพิ่มเติมให้แล้วก็ฟิล์มครับความเข้มลูกค้าสามารถเลือกได้ด้วยนะครับแล้วก็ด้านท้ายเองนะครับคันนี้ ไฟท้ายเนี่ยจะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี Signature นะแบบนี้นะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับเปิดให้ดูนะ ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ มีเบาะพับรับได้ด้วยนะครับอ่ะถ้าลูกค้านะครับที่สนใจก็สามารถที่จะโทรเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นนะครับกับบอยได้เลยนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด หกนะครับ สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปดครับหรือว่า add ไอ ดี ไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับวันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้บอยทำคลิปต่อไปด้วยนะวันนี้นะครับบอยขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณและสวัสดีนะครับ